สวัสดีครับเพื่อนๆ พอปีใหม่นะฮะเราก็ทำความสะอาดบ้านถอดผ้าม่านมาซัก ตอนยังไม่ถอดมาซักเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ทันทีที่ถอดผ้าม่านนะครับ ม่านเก่าๆจะเริ่มเกิดปัญหาอย่างนี้ ตัวพลาสติกที่เอาไว้ยึดผ้าม่านแบบรางเนี่ยฮะ มันจะหักติดมือมาเลย งานเข้าสิครับคราวนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้รายการพ่อบ้านช่างคุยของเราก็จะมาสอนวิธีการซ่อมและเปลี่ยนพลาสติกพวกนี้กัน ในกรณีที่มันหักแค่อันเดียวนะครับ ผมก็จะใช้นี่ครับ เอ็น ตัดมาเลยสักคืบหนึ่ง แล้วก็ผูกขึ้นมาเป็นห่วง เป็นห่วงเป็นใยกัน มองเห็นไหม ก็แค่นี้ แล้วผมก็เอาเอ็นนะครับ มาคล้องตรงนี้ เท่านี้เราก็สามารถแขวนผ้าม่านได้แล้ว แต่ถ้าเกิดมันหักเยอะอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่า ไอ้พลาสติกพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายตามห้างอย่างโฮมโปรอะไรพวกนี้เขาก็มีขายแล้ว นี่ผมไปซื้อมา 50 ตัว 49 บาท ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ก็แค่ถอดมันออกมาเลย ถ้าไม่มีอะไรขวางอยู่ด้านนี้นะครับ เราไม่ต้องถอดมันหมดก็ได้ ถอดมาแค่นี้
เริ่มต้นจากถอดน็อต2ตัว เราใช้ค้อนนะครับ เคาะที่หัวมันไปเบาๆเรื่อยๆ
แค่นี้แล้วก็เปลี่ยนได้แล้ว
พอช่องที่หัวมันเปิดนะครับ เราก็สามารถรูดของเก่าทิ้งไปได้เลย อย่าลืมคำนวณนะครับว่าเราจะต้องใส่ห่วงพลาสติกนี่กี่อัน
ใส่เข้าไป เรียบร้อย แล้วอันนี้ใส่กลับเข้าไป ไขน็อตกลับเข้าไป เสร็จแล้วหนึ่งข้างง่ายไหม เสร็จแล้วเราก็เอาม่านใส่กลับนะครับ โดย2ห่วงแรกเนี่ย จะอยู่ตรงคันชักนี่ แล้วที่เหลือก็ใส่เข้าไปในห่วงปกติเลย แล้วก็อันสุดท้ายครับ อยู่ตรงนี้ กันไม่ให้ม่านหลุด แต่สำหรับกรณีที่ตรงหัวมันชนกับผนังนะครับ มันจะเคาะแบบเมื่อกี้นี้ไม่ได้ก็ถอดทั้งอันลงมาแล้วค่อยเอามาเคาะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปไม่มีอะไรยาก ครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ที่แขวนม่านแบบไม่พิการม่านเราก็สมบูรณ์แบบ ง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับ